เมยะ บุรุษมีกำลังเอาลิ้นนี่ลิ้นเนี่ย ตะล่อมเอาน้ำลายมาไว้ในปลายลิ้น ชิวหักเคเขละบินดังก้อนน้ำลายไว้ในปลายลิ้นอปกสิเลนะวะเมยะ ทมถิ่มจังสิ มันคิดอะไรขึ้นมาอดีตอนาคต ถมมันทิ้งอย่างเนี้ยเมื่อเราถมน้ำลาย ถ้าสามารถสลัดทิ้งเหมือนถมน้ำลายออกไปง่ายๆพระพุทธเจ้าว่านั่นคือยอดของการทำความเพียร ยอดของการอบรมอินทรีย์ ไม่มีอะไรที่จะยิ่งกว่านี้ การเจริญสมาธิภาวนาแม้จะนั่งสมาธิอยู่ ในฌาน เป็นเดือน เพ่งกสิณกินวาตาไม่ขยับขยื่นเคลื่อนกายาสุกุราเป็นแรมเดือน แล้วจึงออกมา ไม่ได้เสี้ยวความเพียรที่รู้แล้วปล่อยออกไปนะ พระพุทธเจ้าว่าเมื่อออกมาแล้วมาเผชิญกับโลกเผชิญกับความจริงกับอารมณ์ จิตของผู้ออกมาจากฌานก็ค่อยๆไหลไป สมาธิไม่สามารถที่จะชำแรกทะลุทะลวงรากเหง้าของกิเลสตัณหาได้ได้แต่ข่มทับเอาไว้ ได้แต่ operation เอาไว้เท่านั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าว่านั่งอยู่ยืนอยู่นอนอยู่นั่งอยู่ทั้งคืน นั่งอยู่ทั้งวัน สงบอย่างนั้นแต่เวลาเกิดความคิดขึ้นมาเธอไม่รู้ณปชานติไม่ทราบชัด หลังจากนั้นก็ณปชหติไม่ละมันเสียณวิโนเทติไม่บรรเทาณนาทิวาเสติไม่ทำให้มันพินาศณอนะภาวังคเมติไม่ทำให้มันถึงซึ่งความตั้งอยู่ไม่ได้ในจิต พระพุทธเจ้าว่าเอวังภูโตหีนะวิริโยติวุจติเรากล่าวว่าเป็นผู้มีความเพียรเลวทรามมาก เพราะเหตุนั้นเราจับประเด็นนี้ได้ไม่ต้องกลัว มานั่งนี่ให้มันคิดมาเลย ผู้ใดนั่งมันคิดต้องหูความคิดดับไปรู้แล้วดับไปรู้แล้วดับไปรู้แล้วรู้อีกรู้อีกแล้วนี่จะดีมาก ดีมากเลยเป็นนักเลงวิปัสสนา ที่จะ ลบรากับกิเลสตัณหามันก็จุยกระจายไปได้ อันนั่งเฉยแต่เว่ยอยู่ในที่บัดมันเกิดยังกับมันกับมันโอ้ยออกพรรษานี่กูจะไปตัดกางเกงทรงนั่นทรงนี่ ไปแล้วบัดนี้นั่งบดคืนก็ บ่มีหลุยมีแก่ยังเพิ่นว่า ไฟหุ่นได้บัด เพราะนั้น เอาไว้ก่อนออกพรรษาก็ยังบ่ทันได้ฮอด ลุยกับมันคักๆมันเป็นหยัง รบกับตนเองนี่แหละมาเป็นยอดขุนพล